สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ เวลาขณะที่ลุงโตโน่กำลังบันทึกเสียงนี้ก็เป็นเวลา 14:20 น.นะครับ 14:20 น.พอดีครับ ความเดิม ตอนที่แล้วฟ่านเสียนกลับจากเยี่ยมญาติที่อ่าวตั้นโจวเตรียมกลับมหานครกลับถูกซุ่มโจมตีในหุบเขานอกเมืองสูญเสียบริวารเกือบครึ่งฟ่านเสียนเองก็รับบาดเจ็บสาหัสแต่ยังผนึกกำลังกับอิงจือสังหารมือธนูทั้งหมด199 คนเหลือรอดไว้ชีวิตเพียงคนเดียวสองฟากข้างทางหุบเขาไปหมดสิ้นเลย ฟ่านเสียนอาศัยเบาะแสในที่เกิดเหตุสันนิษฐานว่าเป็นการลงมือของกองทัพ จึงบุกที่ทำการมนตรีแห่งรัฐประจันหน้ากับผู้นำทางทหารระดับสูงแต่ฮ่องเต้ก็มีพระราชกระแสให้ฟ่านเสียนกลับไปรักษาตัวทางราชสำนักจะสืบสาวข้อเท็จจริงและเรื่องราวเอง ตอนที่347ไม่ตอบรับคำเชิญ ฟ่านเสียนสั่นศีรษะทอดถอนใจกล่าวว่าไม่ต้องแล้วผู้ชราสูญเสียบุตรชายอาจเป็นเหตุให้ยอดฝีมือชั้นพิเศษนี้เสียสติขึ้นมาหากว่าพอขึ้นหอก็ฆ่าเชื้อพระวงศ์ไปจนหมดสิ้นเมื่อถึงเวลาข้าพเจ้าจะกราบทูลฝ่าบาทอย่างไรผู้คนภายในห้องใจเต้นระทึกขึ้นฟังความหมายในวาจาฟ่านเสียนออกคนเหล่านี้ล้วนเป็นคนสนิทของฟ่านเสียนย่อมทราบว่าเปลือกนอกที่อ่อนโยนของใต้เท้าทีซือเป็นจิตใจที่เยียบเย็นอย่างไรย่อมไม่เข้าใจว่ามันกำลังกล่าวล้อเล่นเหยียนปิงหวินไม่อาจสะกดความตื่นตระหนกในใจได้เงยหน้าขึ้นถามว่าต้องกระทำเช่นนี้หรือฟ่านเสียนผงกศีรษะรับยังคงใช้นิ้วชี้นวดเฟ้นหว่างคิ้วของตนเองคล้ายคิดสลายความอึมครึมในระหว่างนี้ไปปากกล่าวว่าอ่าวต้านโจประเสริฐเลิศมหานครแสนเข็ญหรือเมื่อสุดท้ายต้องต่อสู้จนตกตายไปข้างหนึ่งข้าพเจ้าผู้นี้คุ้นชินกับการลงมือก่อน ในผู้คนในบริเวณกับฟ่านซุยเจ๋อนับว่าฟ่านซุยเจ๋อใกล้ชิดกับฟ่านเสียนที่สุดแต่ว่ามันอายุยังเยาว์พอฟังพี่ชายเอ่ยถึงความเป็นความตายของบุคคลบางคนแทบไม่อาจรับไว้ได้ส่วนผู้อื่นไม่กล้าตั้งข้อสงสัยต่อคำสั่งของฟ่านเสียนมีเพียงเอียนปิงหวินที่ยืนกรานคัดค้านกล่าวว่า ปะทุก่อนกำหนดหาใช่เรื่องดีไหมฟ่านเสียนสั่นศีรษะกล่าวว่าไม่ใช่ปะทุก่อนกำหนด เรื่องที่ข้าพเจ้าถูกซุ่มสังหารเชื่อว่าฝ่าบาทต้องหาทางแปลงเรื่องราวให้เป็นผลดีต่อราชสำนักแต่สำหรับทางสำนักไม่ได้ประโยชน์อันใดหลังจากนั้นเอ่ยถึงภารกิจของสำนักตรวจสอบในวันหน้าการหารือ ลับในหอนางลมเป็นอันยุติลง ตอนนี้เฉินผิงผิงไม่ดูแลเรื่องราว หัวหน้าตึกทั้งแปดพากันเปิดทางให้ ฟ่านเสียนกับเอียนปิงหวินพอหารือกันก็สามารถกำหนดเรื่องราวส่วนใหญ่ได้ หวังชินเหนียนกับเตอร์จิวหยาออกไปก่อนเพื่อเตรียมการจัดการเรื่องราวที่ใต้เท้าทีซือสั่งไว้ ขณะที่เอียนปิงหวินออกจากห้องอดเหลียวหน้ามามิได้กล่าวว่าการฆ่าบุตรชายของเอี้ยนเสี่ยวอี้ถึงแม้เป็นคำเตือนสถานหนัก แต่ก็จะจ้วงแทงเสือร้ายจนบ้าคลั่งขึ้นมา ใต้เท้าคงมีความคิดอ่านที่ไม่ได้บอกกล่าวจนหมดสิ้น ฟ่านเสียนเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าวมิผิด ข้าพเจ้าไม่คิดปิดบังท่าน เอี้ยนเสี่ยวอี้เป็นผู้เข้มแข็งที่อยู่เหนือชั้นที่เก้ากอบด้วยวิทยายุทธและกำลังทหารที่ฝ่ายตรงข้ามใช้พึ่งพา ต่อให้ต้องจ่ายค่าตอบแทนด้วยตำแหน่งทางราชการ ข้าพเจ้าต้องกำจัดมันไปก่อน มันไม่ได้เปิดเผยความคิดของตนเองออกมาจนหมดสิ้น เอี้ยนเสี่ยวอี้ต่างกับตระกูลเยี่ยกับตระกูลฉิน คนผู้นี้มิใช่พันธมิตรของจางกงจูหากอยู่ในฐานะผู้รับใช้ สุดท้ายต้องเป็นก้อนหินที่กีดขวางเส้นทางของฟ่านเสียน ฟ่านเสียนต่างกับฮ่องเต้รัชชิ่งที่ทรงเชื่อมั่นตัวเอง ดังนั้นมันเกิดความครั่นครามต่อฝีมือยิงธนูของเอี้ยนเสี่ยวอี้ ก่อนที่การระเบิดครั้งใหญ่จะปะทุขึ้น หากสามารถทำลายธนูเทพของรัชชิ่งดอกนี้ไป ฟ่านเสียนจะมีความสุขอย่างยิ่ง หากฆ่าบุตรชายของเอี้ยนเสี่ยวอี้ไป เพียงบีบคั้นผู้เข้มแข็งที่เหนือชั้นคนนี้เสียสติ หากสามารถฆ่าผู้เข้มแข็งที่เหนือชั้นผู้นี้จะบีบคั้นจางกงจูจนเสียสติ ฟ่านเสียนนิยมเสี่ยงอันตรายที่เร้าใจเช่นนี้ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้อาจนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลง อาจเป็นเหตุให้พระทัยของฮ่องเต้ทรงเบี่ยงเบนไป มันยังคงคิดทดลองดู มันคิดลบเงามืดของลูกธนูดอกนั้นไปจากใจ เหยียนปิงหวินมองดูฟ่านเสียนราวกับกำลังมองดูคนเสียสติผู้หนึ่ง ชั่วครู่ค่อยทอดถอนหายใจกล่าวว่า เยี่ยนเสี่ยวอี้มีความสำคัญที่น่าตระหนก ไหนเลยฆ่าโดยไม่ได้ ไหนเลยฆ่าได้โดยง่ายดาย ต่อให้สำรวจทั่วทั้งสำนักก็ไม่อาจเสาะหาคนที่จัดการกับมันได้ มาดว่าท่านไม่ได้รับบาดเจ็บก็ไม่สังหารจู่โจมสังหารมันใต้คมกระบี่ อย่าว่าแต่ตอนนี้ท่านรับบาดเจ็บยังมีแต่เท้าเอี้ยนจางคงไม่ได้เตรียมการอย่างเสียสติเช่นนี้ ฟ่านเสียนสั่นศีรษะกล่าวว่าไม่อะเท่าคาเปยังเสียสติกว่าข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่คิดตายพ่ายความเสียสติของมัน หากข้าพเจ้าคิดรักษาชีวิตน้อยๆของตัวเองไว้ก็ต้องเสียสติกว่านี้ นอกจากพวกท่านทั้งสองแล้ว ข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ผู้อื่นล่วงรู้ความคิดของข้าพเจ้า มันตบไหล่ของฟ่านซื่อเจ๋อสายตากับจ้องจับที่เหยียนปิงหวินกล่าวอีกว่า คำกล่าวที่สันเขานอกมหานครยังมีผลบังคับ หากว่าท่านคิดติดตามข้าพเจ้ากระทำการใหญ่โต บางครั้งข้าพเจ้าต้องการให้ท่านทุ่มเทให้กับข้าพเจ้ามากกว่านี้ ไม่เพียงเพื่อสำนักตรวจสอบกับราชสำนักเท่านั้นเหยียนปิงหวินทราบว่ามันหมายถึงหัวข้อว่าด้วยวิถีแห่งขุนนางกลุ่มอำนาจกับการมองไปทั้งแผ่นดินต้องทอดถอนใจคำหนึ่งวางคิ้วทอแวววิตกกังวลลงจากหอไป ฟ่านเสียนสองพี่น้องผลักเปิดหน้าต่างของชั้นที่สามของหออบจันทร์ด้านที่ติดถนนออกยืนเคียงคู่กันเกาะราวลูกกรงมองดูทิวทัศน์หิมะเนิ่นนานยังไม่กล่าววาจาเกล็ดหิมะปลิวโปรยลงจากฟ้าตกลงบนหมวกบนไหล่บนร่มของผู้คนและประทุนรถม้ามหานครสงบเคร่งขรึมใช้สีทึบเป็นหลักโดยเฉพาะบนถนนหน้าหออบจันทร์วันนี้จอดไว้ด้วยรถม้าสีดำของสำนักตรวจสอบทั้งในและนอกรถชุมนุมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักตรวจสอบในชุดเหรียญอีสีดำที่กันฝนหิมะดูไปยิ่งดำทะมึนเป็นแผ่นผืน ดีที่ยังมีหิมะที่ไม่สิ้นสุดช่วยลดความมืดมนไปบ้างเกล็ดหิมะสีขาวบริสุทธิ์แต่งแต้มสีดำล้วนประกอบเป็นภาพที่เด่นชัดและสวยงามฟ่านเสียนหยีตามองลงไปขบวนรถของหวังจินเหยียนไปแล้วเติ้งจือเหวี่ยไปแล้วสุดท้ายเอียนปิงหวินลงจากหอไปแล้วพริบตาต่อมาหน่วยสอดแนมของสำนักตรวจสอบบนท้องถนนก็สาบสูญไปจนหมดสิ้น ฟ่านเสียนยิ้มออกมาตอนนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาของตนเองอย่างน้อยนำผู้ช่วยอันเข้มแข็งคนละ10 กว่าคนทอดตาไปยังราชสำนัก ในแวดวงขุนนางผู้ใดกล้าไม่คารวะต่อคนสนิทของใต้เท้าเสี่ยวฟ่านเหล่านี้ขณะที่คนสนิทเหล่านี้ก็ถักสานเป็นร่างแหขนาดใหญ่กว่าให้กับฟ่านเสียน ช่วยให้ตำแหน่งในรัฐชิ่งของฟ่านเสียนยิ่งมั่นคงและสูงส่งกว่าเดิมที่ว่าระบบหมายถึงการทับซ้อนกันเป็นชั้นๆแต่ว่ามีหน้ามีตาในวันนี้ไหนเลยเป็นสิ่งที่ชายหนุ่มที่แรกเข้ามหานครจัดตั้งกำลังกลุ่มย่อยขึ้นอย่างเลอะเลือนจะคาดคิดมาก่อน ฟ่านเสียนเอียงหน้ามองดูน้องชายแวบหนึ่งกล่าวเสียงอ่อนโยนว่า คำพูดในวันนี้อย่าได้บอกต่อท่านพ่อข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ท่านผู้เฒ่านึกห่วงใยพวกเรา ผู้เยาว์ฟ่านซื่อเจ๋อส่งเสียงดังอืมจากนั้นหัวเราะเฮฮากล่าวว่า ท่านพี่บอกไปก็ไม่มีประโยชน์ท่านพ่อดูแลการคลังของประเทศแต่หากเอ่ยถึงการฆ่าคนไม่อาจช่วยเหลือท่านอันใดไหนเลยไร้กาจเท่าสำนักตรวจสอบของท่านละฟ่านเสียนเพียงยิ้มเล็กน้อย ราชนิกุลรัฐชิ่งคุ้นกับการใช้สอยพยัคฆ์พิทักษ์จำนวน80คนนอกจากทหารรักษาพระองค์กับราชองครักษ์แล้วนี่เป็นหน่วยรบที่กล้าแข็งที่สุดถึงแม้ว่าทุกคนไม่ได้เป็นผู้ชำนาญการใช้ดาบเช่นกันดั้มแต่พยัคฆ์พิทักษ์7คนสามารถต้านทานรับมือไห่ถังต่อต่ออย่างนั้นพยัคฆ์พิทักษ์ทั้ง80คนน่ากลัวถึงเพียงไหน บิดาที่เคร่งขรึมจริงจังของมันสองพี่น้องฝึกยอดฝีมือมากมายถึงเพียงนี้ให้กับราชนิกูลด้วยความเข้าใจที่ฟ่านเสียนมีต่อบิดาเป็นไปไม่ได้ที่ท่านผู้เฒ่าไม่รักษาบุคคลอันร้ายกาจให้กับตระกูลฟ่านของตนเองขุนนางซังซูกรมทะเบียนราษฎร์เช่นนี้หลุดพ้นจากขอบเขตของขุนนางซังซูของกรมหนึ่งตั้งแต่แรกฆ่าคนหรือครั้งกโน้นก๊กกูของประเทศ ก๊กกูคือ ออกเสียงเป็นจีนแต้จิ๋วเป็นคำเรียกพี่ชายของฮองเฮา เพราะนั้นพี่ชายของฮองเฮาพี่น้องร่วมสายเลือดของฮองเฮายังถูกบิดาฟันศีรษะลงมาผู้ใดบอกว่าท่านผู้เฒ่าไม่รู้จักฆ่าคนแต่ว่าบิดาคุ้นกับการสะกดกลั้นคุ้นกับการพาตัวอยู่นอกวงรอดูเหตุการณ์เกิดขึ้นดังนั้นน้อยคนที่ล่วงรู้ความดุดันของท่านผู้เฒ่านอกจากจิ้งจอกเฒ่าเช่นเฉินผิงผิงกับหลินเซี่ยงแหย่มหาเสนาบดีแซ่หลิน ค่อยล่วงรู้ความไร้กาจของขุนนางซังซูแห่งกรมทะเบียนราษฎร์ผู้นี้แต่ว่าฟ่านเสียนไม่ต้องการให้เรื่องของตนเองเป็นเหตุให้บิดาเปลี่ยนแปลงท่วงทำนองของท่านผู้เฒ่าฟ่านเสียนหันเหหัวเรื่องว่าตอน อยู่ที่เมืองซังจิงจะพบกับรั่วรั่วหรือไม่ มันเห็นว่ายังคงปล่อยให้น้องชายรักษาภาพลักษณ์ที่เคร่งขรึมคร่ำครึของบิดาไว้เพียงแต่นับตั้งแต่รั่วรั่วกับราชครูขู่เหอเป็นอาจารย์นอกจากส่งจดหมายถึงแดนเจียงนันแล้วหลังจากนั้นไม่มีข่าวคราวใด ถึงแม้ว่าด้วยความสัมพันธ์ของไห่ถังกับฮ่องเต้หนุ่มแห่งเปยฉี ฟ่านเสียนทราบดีว่าน้องสาวต้องไม่เกิดเรื่องใดแต่ว่า พี่ชายกับน้องสาวสองคนนี้ผูกพันลึกล้ำยังอดเป็นห่วงไม่ได้ฟ่านซื่อเจ๋อหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่าเคยพบหน้ากับพี่สาวหลายครั้งนางเรียนวิชาแพทย์กับราชครูขู่เหอพอมีชื่อเสียงอยู่ในเมืองซังจิงแต่ว่าครึ่งปีหลังนี้ฟังว่าไปหาสมุนไพรที่เขาสีซานบำเพ็ญเพียรอยู่บนเขาไม่ได้กลับมาอีก ฟ่านเสียนเค้นหัวเราะอย่างเย็นชาด่าว่าขู่เหอลาโง่หัวล้านนี้ไร้ยางอายนักตามข้อตกลงในตอนแรกข้าพเจ้าจัดส่งสินค้าให้แก่พวกมันอย่างครบถ้วนแต่ว่าเพียงสอนวิชาแพทย์ให้กับรั่วรั่วคิดทำเรียนวิชาแพทย์ยังต้องเรียนจากมันเรียนจากข้าพเจ้าหรือท่านผู้แซ่เฟยล้วนเหนือล้ำกว่ามันเพียงเพราะไม่ต้องการเคล็ดถ่ายทอดเคล็ดวิชาฟ้าเอกะแก่ เมื่อแก่รั่วรั่วกับนึกหาเหตุผลข้ออ้างเหล่านี้มันกล่าวอย่างขุ่นเคืองฟ่านซื่อเจ๋อกับรับฟังจนตื่นตระหนกขึ้นมาถึงแม้ว่าเด็กน้อยนี้ไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดินเพียงกลัวเท้าของพี่ชายแต่หลังจากพำนักอยู่ที่แคว้นเปยฉีพลอยเกิดความยำเกรงต่อราชครูขู่เหอซึ่งชาวเปยฉีเคารพเทิดทูนยามนี้ได้ยินพี่ชายด่าคำลาโง่หัวล้านถึงแม้ไม่ทราบว่าลาโง่หัวล้านมาจากตำนานเล่มใดแต่คาดว่าคงเป็นถ้อยคำที่ระคายหู ต้องครุ่นคิด พี่ชายนับเป็นบุคคลที่ขวัญกล้าที่สุด มีกำลังวังชากล้าแข็งที่สุด ถึงแม้ว่าราชครูขู่เหอซุกงำวิชาไว้ แต่ในแผนการแลกเปลี่ยนนักศึกษาครั้งนี้ ความจริงมีจุดประสงค์หลักอยู่ที่หนีการแต่งงาน ฟ่านเสียนไม่ได้คาดหวังว่าราชครูขู่เหอจะฝึก รั่วรั่วเป็นไห่ถังต่อต่อคนที่สอง บวกกับแม่นางไห่ถังขโมยถ่ายทอดเคล็ดวิชาฟ้าเอกะแก่ฟ่านเสียนแล้ว จึงไม่คิดใช้คำพูดลบหลู่ผู้นำระดับสูงของแคว้นเปยฉีอีก ฟ่านเสียนเปลี่ยนเป็นกล่าวว่าเหล่ายอดฝีมือแคว้นเปยฉีที่ท่านรับไว้ข้าพเจ้าตรวจสอบดูแล้ว ถึงแม้มีชาติตระกูลบริสุทธิ์ที่ผ่านมาอยู่ในวงนักเลงแต่ว่าท่านยังควรระวัง ข้าพเจ้าคาดว่าราชสำนักเปยฉีต้องวางหูตาอยู่ข้างกายท่าน ที่ว่าชาติตระกูลบริสุทธิ์คือเหล่ายอดฝีมือที่สะพายดาบโค้งที่ข้างกายฟ่านซื่อเจ๋อไม่ได้มาจากขบวนองครักษ์เสื้อแพรของแคว้นเปยฉี ฟ่านซื่อเจ๋อผงกศีรษะรับถึงแม้ยังแย้มยิ้มแต่ดวงตาทอประกายวูบกล่าวว่า ท่านพี่วางใจข้าพเจ้าตรวจสอบออกแล้วหากราชสำนักเปยฉี ไม่ได้วางคนอยู่ข้างกายข้าพเจ้าคงไม่ไว้วางใจ ดังนั้นข้าพเจ้ายังใช้สอยคนเหล่านี้ถือเป็นผู้คุ้มกันที่ไม่ต้องจ่ายเงินให้หากว่าเป็นเรื่องสำคัญข้าพเจ้าจะคอยหลบหลีกเองฟ่านเสียนงงงันวูบคิดไม่ถึงว่าน้องชายกลับสังเกตข้อปลีกย่อยเหล่านี้ต้องตบหลังมันฉาดหนึ่งกล่าวว่าสัดส่วนโครงกระดูกแข็งแรงขึ้นการจัดการก็ละเอียดรอบคอบกว่าเดิมดูท่าการเนรเทศไปทางเหนือเกิดประโยชน์จริงๆจากนั้นยิ้มออกมากล่าวว่าไม่ต้องหวั่นวิตกไปตอนนี้ราชสำนักเปยฉียังหวังให้พ่อค้าใหญ่อายุเยาว์เช่นท่านจัดซื้อสินค้าของท้องพระคลังให้กับพวกมันต้องไม่ล่วงเกินท่านแน่นอน ชั้นล่างของหออบจันทร์กลายเป็นว่างเปล่าแม้แต่คนที่คล้ายอันธพาลร้านถิ่นที่ยืนอยู่ตามมุมถนนตรอกซอยก็ดึงขอบหมวกหลุบต่ำลงจากไปจนไร้ร่องรอย ฟ่านเสียนชมดูที่ข้างราวลูกกรงมุมปากปรากฏรอยยิ้มอันลี้ลับขึ้นขุมกำลังต่างๆในมหานครต่างจับจ้องมองหออบจันทร์มันก็คร้านที่จะปกปิดอันใด ทุกผู้คนต่างคาดเดาว่ามันจะแก้แค้นในสภาพที่ปราศจากหลักฐานอย่างไรปล่อยให้ผู้คนทั้งหลายคาดเดาไปเถอะมีรายละเอียดเรื่องหนึ่งให้ท่านบอกต่อข้าพเจ้าฟ่านเสียนจับจ้องมองเกล็ดหิมะเบื้องนอกกล่าวโดยไม่เหลียวหน้ากลับไป ฟ่านเสียนกล่าวด้วยความสงสัยอยากรู้ว่าเรื่องอันใดฟ่านเสียนก้มศีรษะลงเล็กน้อยกล่าวว่าเป็นตำนานของกระบี่เล่มนั้นหวังชีเหนียนได้กระบี่เล่มนั้นอย่างไร ฟ่านซื่อเจ๋อใจสั่นสะท้านไม่เข้าใจว่าพี่ชายไฉนตั้งข้อสงสัยต่อคนสนิทที่สุดของตนเอง แต่ก็ไม่กล้ากล่าวมากความเพียงบอกเล่าตำนานเท่าที่ล่วงรู้มานับตั้งแต่กระบี่ปรากฏจัดซื้อกระบี่ส่งมอบกระบี่ล้วนเป็นการจัดการของหวังชีเหนียนไม่มีความผิดปกติใด แต่ฟ่านเสียนกลับค้นพบเล่ห์ในจากในตำนานนี้ต้องฝืนยิ้มพลางก้มศีรษะมองดูข้างเอวของตนเอง ที่ข้างเอวไม่ได้พกพาสิ่งใด กระบี่ราชันที่ฮ่องเต้พระราชทานกลับมาไม่สะดวกกับการพกติดตัวจริงๆฟ่านเสียนสั่นศีรษะทอดถอนใจกล่าวว่าฟังจากคำบอกของท่านมีรายละเอียดข้อหนึ่งน่าสนใจยิ่งเกิดข่าวลืออยู่นานวันต่อให้หวังฉีเหนียนได้เงินจากท่านก็ไม่สมควรที่ชาวชิ่งเช่นมันจะซื้อกระบี่เล่มนี้ได้เงินหลายหมื่นตำลึงแม้มากมายแต่ก็ไม่อาจเปรียบเทียบกับหน้าตาของชาวเปยฉี นี่เป็นกระบี่ราชันของฮ่องเต้แควนเว่ยราชสำนักเปยฉีจะไหนปล่อยให้มันซื้อกระบี่ไป เล่าหวังคนแซ่หวังมีนิสัยรอบคอบเพียงแต่สอพรอข้าพเจ้าเกินไปเหตุใดไม่ได้นึกถึงข้อนี้ ฟ่านซื่อเจ๋อกรอกตาหลายตลบกล่าวว่าความหมายของเกอคือกระบี่เล่มนี้เป็นราชสำนักเปยฉีปล่อยออกมาอาศัยใต้เท้าหวังส่งมอบให้กับท่านหรือ ฟ่านเสียนผงกศีรษะรับฟ่านซื่อเจ๋อกล่าวด้วยสงสัยใจว่านี่เป็นเพราะเหตุใด ฟ่านเสียนหมุนตัวมาตบไหล่ผู้น้องสองพี่น้องกลับมาที่ข้างโต๊ะจิบน้ำชาคำหนึ่งมันค่อยอธิบายว่าเพื่อใช้กระบี่ดึงใจออกห่างถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นผลมิหนำซ้ำทางราชสำนักเปยฉีก็ไม่ต้องการให้ข้าพเจ้าสูญเสียตำแหน่งในหนานชิ่งชิ่งใต้แต่นี่เป็นเงื่อนปมประการหนึ่งนานไปจะบรรลุเป้าหมายบางอย่าง มันยิ้มเย้ยหยันกล่าวว่าฮ่องเต้หนุ่มแห่งเปยฉีไม่ธรรมดา2 ปีนี้ดึงอำนาจจากมือพระมารดามาทีละน้อยโดยไม่กระทบกระเทือนถึงราชสำนักเปยฉีวิถีแห่งราชันส่วนนี้หาเป็นรองฝ่าบาทของพวกเราไม่พระองค์ย่อมมีแผนระยะยาวใช้จัดการกับข้าพเจ้ากระบี่เล่มนี้เพียงเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นการยุแย่ให้แตกแยกเป็นเส้นทางหนึ่งของประวัติศาสตร์และเป็นวิธีการที่ใช้ได้ผลตลอดมาเนื่องเพราะใจคนมักระแวงบนเส้นเลือดในพระทัยราชันยิ่งแกะสลักเครื่องหมายและคำอุทานอย่างถี่ยิบ หากฟ่านเสียนพกพากระบี่ราชันของฮ่องเต้แคว้นเว่ยที่เป่ยฉีจัดส่งมาถือเป็นการละเมิดข้อห้ามหากไม่ใช่มันชิงจัดส่งเข้าวังผู้ใดทราบว่าพระทัยของฮ่องเต้รักชิ่งจะเป็นอย่างไร ฟ่านซื่อเจ๋อทอดถอนใจกล่าวว่าเรื่องการเมืองช่างซับซ้อนจริงๆใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วการออกจากเมืองซ่างจิงแม้เป็นความลับแต่ก่อนออกเดินทาง ฮ่องเต้เปยฉียังเบิกตัวข้าพเจ้าเข้าวังฝากคำพูดถึงท่านคาดว่าพระองค์คงทราบว่าข้าพเจ้าจะเดินทางกลับประเทศฟ่านเสียนงงงันวูบขมวดคิ้วถามว่าคำพูดอันใด ฟ่านซื่อเจ๋อท่องคำ ดูเหมือนเป็นสีสันธรรมดาในหิมะน้ำแข็งเข้มข้นอ่อนจาง จากนั้นกล่าวด้วยความนิยมเลื่อมใสว่า ดูเหมือนฮ่องเต้เป่ยฉีชอบบันทึกของก้อนหินจริงๆ ทุกครั้งที่เข้าวัง จะเอ่ยถึงเกอเกอตลอดเวลา แสดงความเคารพรักอย่างสูง ฟ่านเสียนหัวเราะออกมา บทกลอนสองประโยคนี้เป็นบทบรรยายถึงเหมยแดงในความฝันในหอแดง ความจริงไม่โดดเด่นอันใด แต่ว่าฮ่องเต้หนุ่มแห่งเป่ยฉีฝากพระราชกระแสมา แสดงว่าแฝงความหมายไม่ธรรมดา ฟ่านเสียนหันกายไปมองดูลมหิมะนอกหน้าต่าง สั่นศีรษะกล่าวว่า ประเทศเหนือมีหิมะน้ำแข็ง ชิ่งใต้เราก็มี คำเชิญนี้ไม่ต้องแล้ว การสนทนาดำเนินถึงตอนนี้ค่อยยุติลง แต่ในใจฟ่านเสียนลอบวิตกกังวล <coughs> ไม่ทราบเพราะเหตุใดฮ่องเต้หนุ่มแห่งเป่ยฉีจึงชื่นชมมันเป็นพิเศษ ทั้งที่ทรงทราบว่าตนเองเป็นบุตรนอกสมรสของฮ่องเต้รัฐชิ่ง เหตุใดยังคิดอ่านวางแผนดำเนินภารกิจที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ หรือว่าพระองค์ทรงคาดเดาจิตใจของตนเองออก ทรงทราบว่าเรื่องราวเมื่อครั้งกันโน้นตลอดจนสถานการณ์ในปัจจุบัน จึงชิงประทับยืนอยู่หน้าประตูเมืองรอต้อนรับตนเองหรือ ฟ่านเสียนพอกลับถึงบ้านย่อมถูกบิดาดุว่าเที่ยวหนึ่ง แต่ฟ่านซื่อเจ๋อกลับมาโดยปลอดภัย สร้างความปลาบปลื้มยินดีแก่นางหลิวซื่อจนหลั่งน้ำตานองหน้า ฟ่านซังซูคุณนางซังซูแซ่ฟ่าน แม้โกรธเคืองบุตรชายทั้งสองก็ทำการอย่างอุกอาจออกคำสั่งห้ามไม่ให้ฟ่านซื่อเจ๋อออกจากบ้าน ทั้งกำชับคนในบ้านปิดข่าวเอาไว้ แต่หว่างคิ้วทอแววปลาบปลื้มประโลมใจ ไม่รอดพ้นจากสายตาของฟ่านเสียน หลังการประชุมที่หออบจันทร์ ตึกตระกูลฟ่านตกอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกที่อบอุ่น ทางสำนักตรวจสอบกลับเริ่มเคลื่อนไหว ในที่ประชุมของสำนักเอียนปิงหวินบรรยายสรุปเหตุการณ์ซุ่มสังหารในหุบเขา ถึงแม้ไม่ได้มุ่งเป้าอย่างชัดแจ้ง แต่ก็ชี้ไปที่ฝ่ายทหาร ร้องขอให้ทุ่มกำลังทั้งสำนัก ตรวจสอบผู้คนและเรื่องราวของเขตติ้งโจวกับชางโจวในรอบ2 เดือนนี้ ข้อเสนอนี้ประหลาดอยู่บ้าง ในสภาพที่ไม่มีราชโองการฮ่องเต้ สำนักตรวจสอบไม่สามารถแตะต้องผู้นำระดับสูงของฝ่ายทหาร ข้อเสนอของเอียนปิงหวินคล้ายคิดเพิ่มความครึกครื้นแก่มหานคร แต่ว่าคุณชายเอียนได้รับการหนุนหลังจากเฉินผิงผิงกับฟ่านเสียน ทั้งยังมีผู้นำตึกต่างๆให้ความช่วยเหลือ บวกกับหน่วยสอดแนมสำนักตรวจสอบ นึกแค้นเหตุการณ์ซุ่มสังหารในหุบเขาจึงไม่คัดค้านแต่อย่างไร ที่น่าแปลกคือในวังไม่มีปฏิกิริยาใด หวังชีเหนียนกลับเข้ากระบวนกำลังกลุ่มย่อย แต่ไม่ได้รับช่วงต่อจากเติ้งจือเวีย ตัวมันกับผู้ใต้บังคับบัญชาพลันหายสาบสูญไม่ทราบไปทำอะไร มีแต่ฟ่านเสียนรักษาการตึกที่หนึ่งเป็นการชั่วคราว ปีเศษมานี้ ตึกที่หนึ่งเคลื่อนไหวอย่างเปิดเผยช่วยยกระดับฐานะของหน่วยงานแห่งนี้ ชาวมหานครก็คุ้นกับการมาดูประกาศของตึกที่หนึ่งซึ่งติดบนกำแพงหน้าที่ทำการ ยกตัวอย่างเมื่อวานจับตัวขุนนางที่ทุจริตรับสินบน วันนี้ยังกระชากตัวหนอนเกาะกินในหน่วยงานออกมา นี่ความจริงเป็นเรื่องสกปรกโสมมของราชสำนักกลับถูกตึกที่หนึ่งปิดประกาศบอกกล่าวออกมา ชาวมหานครต่างติดตามดูราวกับอ่านนวนิยายสืบสวนสอบสวนเรื่องหนึ่ง วันนี้ประกาศเก่าคร่ำบนกำแพงล้วนถูกฉีกลงมาหลังจากใช้น้ำหิมะชะล้าง ผู้รักษาการตึกที่หนึ่งมู่เถียเป็นคนทาแป้งเปียกติดกระดาษใหม่แผ่นหนึ่ง ชาวบ้านร้านถิ่นพบความสงสัยอยากรู้เข้ามามุงดูพบว่าไม่ใช่คดีอันใด หากแต่บนกระดาษเขียนข้อความว่า สือสันหลางบุรุษที่13ท่านใช่หิวโหยสาหัสหรือไม่ หากว่าหิวโหยสาหัสก็บอกต่อแม่นาง แม่นางทั้งหลายจะปรุงบะหมี่น้ำให้กับท่าน ชาวบ้านทั้งหลายหันไปมองหน้ากันครุ่นคิดว่าสำนักตรวจสอบหรือสมควรบอกว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านที่เพิ่งถูกลอบสังหารกำลังเล่นลวดลายอันใด จบตอนนะครับ เช่นเคยนะครับ เมื่อจบตอนแล้วก็ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กรุณากดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ